รับประกันหลังการขายอยู่นะครับหนึ่งปีถึงหมื่นกิโลนะครับช่วยฉุกเฉินนะครับหนึ่งปีไม่จำกัดระยะทางติดตามนะครับช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับผม YouTube นะครับหรือเบอร์โทรนะครับของเฮียหรั่งนะครับก็สามารถมาทดลองขับได้ที่โชว์รูมหรั่งคูคตรถสวยนะครับตั้งอยู่บนลำกาคลองสองนะครับปทุมธานีนะครับ สวัสดีครับผมผมนะครับมิสเตอร์แอลนะครับหรือแอลหรั่งคูคตรถสวยนะครับวันนี้มารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเป็น TOYOTA Hilux REVO นะครับตัวนี้เป็นตัวสี่ประตูยกสูงนะครับหรือตัว Double Cab นั่นเอง สองจุดสี่ G นะครับตัวท็อปสุดนะครับ Auto Navigator ปี สองพันสิบเก้า นะครับรุ่นเป็นตัวสีขาวนะแล้วก็มี Carryboy มาให้ด้วยนะครับคันเลขไมล์เยอะหน่อยแต่ว่า maintenance หลังการขายนะครับรวมถึง maintenance ก่อนหน้านี้ค่อนข้างที่จะตรงตามนะครับที่ book service กำหนดเลยนะครับผมยังไงเดี๋ยวรถคันนี้มีอะไรดีมีอะไรเด็ดนะครับไปชมกันครับ
Right in front of me. I didn't realize you were my dream. So you took me by surprise. Oh, yeah. Even in my wildest dreams, I didn't think we were destined to be.
ก็เดี๋ยวมาต่อในเรื่องของตัวห้องเครื่องก่อนนะครับคันนี้ห้องเครื่องเนี่ยต้องบอกเลยว่าคันนี้ได้เดิมทั้งคันเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับทุกอย่างรวมถึงหัวน็อตต่างๆนะครับเรียกว่าไม่เคยแกะเลยไม่เคยทำสีเลยนะครับฝากระโปรงไม่เคยถอดเลยฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงแท้นะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับมอกอยู่ครบตัวโลโก้โตโยต้าก็อยู่นะครับโตโยต้าก็อยู่นะครับอย่าว่ากัน ซ้ายขวาเดิมครับห้องเครื่องแห้งสนิทนะครับ maintenance ก็รถเข้าศูนย์ตลอดเช็คระยะตลอดนะครับคันนี้มีประวัติศูนย์บริการโตโยต้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คันนี้รับประกันว่ารถคันนี้ไม่ชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนครับโอเคครับมาต่อในส่วนของผู้โดยสารนะครับคันนี้อย่างที่บอกว่าเป็นรถสี่ประตูนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการนั่งโดยสารเนี่ยสบายมากเลยนะครับข้างหน้านะครับตัวนี้เป็น Hilux Revo นะครับตัว Minor Change นะครับตัวก่อนตัวที่เป็นโฉมปัจจุบันนะครับภายในจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสวยนะนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นเดิมเนี่ยที่เป็นตัววีโก้แชมป์ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับโดยเฉพาะพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับแบบใหม่มีมันฟังก์ชันนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้นะครับตัวจอตรงกลางนะครับก็เป็นจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับสามารถที่จะต่อ Apple CarPlay ก็ได้ Android Auto ก็ได้นะครับรวมไปถึงตัวรถเนี่ยก็มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะครับตัวเรือนไมล์เองก็เปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับเป็นอนาล็อกบวกดิจิตอลนะครับ ตรงกลางเนี่ยเลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นกิโลต้องบอกว่าแอบเยอะไปนิดนึงนะเลขไมล์แต่ว่าอย่างที่บอกว่ารถคันนี้เข้าสู่มาตลอดนะครับใช้งานตลอดนะครับไมล์เยอะไมล์น้อยไม่สำคัญอยู่ที่ว่าเจ้าของเดิมดูแลดีหรือเปล่านะครับดังนั้นคันนี้จริงๆเนี่ยรถค่อนข้างโอเคนะภายในไม่มีช้ำเลยเบาะนะครับไม่มีขาดเลยนะครับเบาะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับด้านคนขับเนี่ยเป็นเบาะที่ปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวอาจจะเพิ่มเติมในส่วนของที่นั่งแถวสองนี่ละกันว่านั่งสบายไหมส่วนสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยนั่งสบายไหมนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ โอเคครับมาต่อกันในเรื่องของที่นั่งแถวสองนะครับ ก็จริงๆเนี่ยมันไม่ติดหรอกขาแต่ว่า ข้างหน้าผมปรับนั่งสบายเกินไปนะครับ จริงๆขาเหลืออยู่แล้ว legroom เหลืออยู่แล้วนะครับ headroom เนี่ยหรือศีรษะเนี่ยเหลือแน่นอนนะครับ เหลือเป็นกำปั้นเลยนะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยคันนี้มีข้อดีนะครับ แตกต่างจากรุ่นเดิมเลยก็คือมีแอร์คันนี้มีแอร์อยู่ข้างหลังนั่นหมายความว่าที่นั่งแถวสองไม่ต้องมาแยกแอร์แถวหน้านะ ไม่ร้อนด้วยนะครับ ที่สำคัญไม่ร้อนนะ แล้วก็ข้างหลังก็ได้เบาะหนังก็นั่งสบายนะ ผมมองว่านั่งสบายนะครับ เดินทางไกลได้ คันนี้การันตีนะครับไปเดี๋ยวไปต่อกันที่ท้ายรถกันต่อเลยนะครับ
โอเคครับมาต่อในส่วนท้ายรถนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่าพอเป็นรถสี่ประตูเนี่ย ข้างหลังเนี่ยมันจะใส่ของได้น้อยลงนะครับแต่ก็ไม่น้อยเกินนะจริงๆมันสามารถที่จะบรรทุกของเนี่ยได้อยู่ประมาณสักตันหนึ่งสบายๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวช่วงเนี่ยตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบนเนี่ยค่อนข้างสูง อันนี้อย่างที่บอกว่ามีแคดดี้บอยเพราะเดิมเขาเอาไว้ใส่ของนะครับด้านหลังเนี่ยไม่มีตู้แอร์นะแต่จะมีกระจกนะครับสามด้านนะครับไว้ระบายอากาศได้นะครับ ถามว่าคนเข้าไปนั่งได้ไหมผมมองเข้าไปนั่งได้นะแต่ว่าอันนี้อึดอัดสักนิดนึงนี่บอกตรงเลยนะครับส่วนเรื่องของตัวท้ายรถท้ายรถได้เดิมหมดเลยนะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบท้ายเธอไม่เคยแกะเลยนะครับอันนี้การันตีให้เลยนะครับว่าคันนี้รถโสดจริงๆนะครับเดี๋ยวไปจบกันในเรื่องของราคาโปรโมชั่นข้างหน้ากันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับในส่วนของโปรโมชั่นพร้อมราคานะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Hilux Revo นะครับตัว Double Cab สองจุด สี่ G Auto Prerunner นะครับตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาค่าตัวเนี่ยเดิมทีเลยเนี่ยเราตั้งกันอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เราไม่ขายนะครับเราขอนำเสนอขายนะครับในราคานะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมยังไงนะครับรถคันนี้รถแรงขนาดนี้แล้วนะครับโปรโมชั่นนะครับก็ยังมีในส่วนของรับประกันหลังการขายอยู่นะครับหนึ่งปีหรือหมื่นกิโลนะครับมีโปรโมชั่นนะครับในส่วนของตัวช่วยฉุกเฉินนะครับหนึ่งปีไม่จำกัดระยะทางนะครับรวมไปถึง แคมเปญพิเศษอื่นๆนะครับที่เราจะมอบให้นะครับแล้วก็เป็นครอบครัวหรั่งรถสวยนะครับผมยังไงฝากติดตามนะครับช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook นะครับผม YouTube นะครับหรือเบอร์โทรนะครับของเฮียหรั่งได้เลยนะครับผมแล้วท่านใดที่อยากลองทดลองขับนะครับก็สามารถมาทดลองขับได้ที่โชว์รูมหรั่งรถสวยนะครับตั้งอยู่บนถนนลำกาคลองสองนะครับปทุมธานีนะครับแล้วพบกันที่โชว์รูมหรั่งรถสวยครับสวัสดีครับ